ก็พวกเราพิกซี่นะคะกำลังจะมี first concert นะคะคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะคะก็ฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะใช่ค่ะใกล้กดกดบัตรวันที่29นี้ค่ะ้ช่ีค่ะก็อยากเชิญเชิญทุกคนนะคะที่ที่ว่างแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยนะคะใครใครว่างก็เจอกับพวกเราได้วันวันคอนเสิร์ตวันจริงนะคะเยนเชิญครับ แน่นอนว่าต้องพิเศษสุดๆค่ะเพราะว่าก็เป็นคอนเสิร์ตเดียวรังแรกของพวกเราด้วยค่ะ<ช>แล้วก็มั่นใจเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยแล้วก็มีหลายๆอิมเม์หลายๆโชว์ที่พวกเราทําขึ้นมาใหม่เพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะค่ะยังไงก็อยากให้เราติดตามกันมากๆเลยค่ะทุกคนตั้งใจกันมากๆแล้วก็น่าจะมีเพลงบางเพลงที่ช่วงนี้เราไม่ได้เล่นเลยค่ะก็น่าจะเห็นในคอนเสิร์ตค่ะแล้วก็อาจจะมีโชว์พิเศษพิเศษค่ะที่ทุกคนที่ไปดูคอนเสิร์ตของพวกเราก็จะได้เห็นโชว์ที่ พวกเราทั้งสามคนก็ยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนแล้วก็คนดูก็อาจจะยังไม่เคยแบบว่านึกถึงพาร์ทนี้ของพวกเราอะไรเงี้ยค่ะตีมเป็นคอนเสิร์ตที่เห็นเพราะเราเห็นขอเตอร์่ะค่ะแต่ก็สีก็เหมือนที่ทุกคนรู้เพราะว่าพวกเราพิกซี่ก็เป็นคอนเซปต์นี้มาตั้งแต่แรกเนาะก็เป็นเหมือนเป็นพูดจีิงอะไรยเงี้ยค่ะก็ครั้งนี้ก็เลยมาในคอนเซปต์พิกซี่เทลส์ค่ะผู้ชายเหมือนเป็น มา,มาจากคำว่า fairy tales ค่ะก็คือแบบเป็นเทพนิยายเหมืนนอนเป็นเรื่องราวใช่เป็นเรื่องราวของพวกเราพริกซี่ว่าเนี่ยการเดินทางก่อนจะมาเป็นพวกเราในวันนี้เนี่ยผ่านแบบไหนมาบ้างผ่านรสชาติอะไรมาบ้างซึ่งในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสชาติครบทั่วแน่น,นอนค่ะที่บอกว่าเปลี่ยนคือจะไม่ไขายสวยแปลวะมีแค่ขายตลกอาจจะมีแบบครบรสใช่ค่ะอาจจะมีหวานเทศเปรี้ยวแซ่บอะไรนี้ก็ใช่รับรองว่าทุกคนน่าจะได้เห็น หลายๆมิติหลายๆมุมของพวกเราในคอนเสิร์ตนี้ค่ะโอ้จะตั้งใจทำนะคะสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผู้หนูที่แบบมีคอนเดียันเป็นแบบของตัวเองทั้งสาคนแล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีแค่พวกเราทั้งสาคนที่แบบว่าเป็นคนลันโชไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ S <S จ,รจริงๆ oui. ก well ็เหมือนที่โกบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นแบบว่าเหมือนอีกหนึ่งความฝันของพวกเราพิกซี่ด้วยที่แบบว่าอุ้ยแบบว่าเรามาเป็นศิลปินแล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตื่นเต้นตรงกลัวบัตรขายไม่หมดค่ะพี่ๆบัรว่างไปไปดูได้นะคะพี่ๆถ้าสมมติว่าโซอาของมีรอบสองต้องถามพี่โดค่ะนี่นู่นเลยค่ะใจเราหรเขาใจเราเป็นไง ใจเราใจเรา,เราถ้าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสแล้วก็แบบว่าคนให้กระแสตอบรับที่ดีมากก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากที่จะมีรอบต่อไปดีในเรื่องของการเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวกันยังไงบ้างเพราะครานี้อย่างที่บอกเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ซ้อมหนักน่าจะต้องอ ต้องต้องซ้อมค่ะเพราะว่ามีมีหลายโชว์ที่เราแบบทําใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งน่าจะต้องเตรียมตัวร่างกายให้ดีค่ะเพราะว่าอย่างที่อิงโกบอกว่าเราแบบโฮกันทั้งหมดแบบสามคนอะไรเงี้ยถ้าแบบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตรอบที่แล้วยังมีเพื่อนๆอีกทั้งหมดแบบเราคนช่วยกันรอบนี้มีแค่สามคนก็ต้องแบ่งกันพูดแบ่งกันเปลี่ยนชุดแบ่งหลายอย่างล้วทีนี้การที่ร่างกายเรามันจะ ตอบสนองต่อโชว์สามชั่วโมงได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องร่างกายของเราก็ต้องแข็งแรงใช่เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วแบบว่าจากสนามเด็กล็กครั้งที่แล้วเราแบบว่าเหนื่อยกันมากแล้วแต่เชื่อว่าครั้งนี้น่าจะแบบว่าต้องเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่พูดกันไปเลยว่ามันเหลือแค่สามคนแล้วก็ต้องออกกำลังกายค่ะแล้วหนุ่มยูซอลบอกว่างานก็แน่นมากเดี๋ยวช่วงสิงหาค่ะน่าจะหนักๆค่ะค่ะาคนแบบชอบือค่ะ สเลิภาพเราในคอนสเสิร์ตนี้จะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการย่งไงบ้างามีคนค <anci> าดหวังลแล้วพี่พี่สไตลลิตน่าจะแบบว่ากดดันค่ะและ้วก็แต่ว่าจริงๆพวกเราเชื่อมั่นในตัวทีมทีมงานพี่พี่ที่แบบว่าคอยทําให้ภาพลักษณ์ของพวกเราออกมาดูดีอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจว่า<ม>พี่พี่เขาจะทํางานออกมาได้สวยงามค่ะแล้วก็น่าจะถูกใจทุกคนนะคะ นอกจากนี้จะมีเพลงเวอร์ชั่นจีนค่ะเพราะว่าแม่ทัพจีนของเราก็เยอะเหมือนกันอออยากให้เราติดตามค่ะ <laughs> <laughs> เพราะว่าบอกก่อนว่าเนี่แหละคะ่ะมีอะไรพิเศษพิเศษมากมายแนะะ่นอนค่ะที่แต่ละคนมีคนออกแบบอะไรบางๆสกชว์แต่ละคนแต่ละอาีินะ กลัวพูดสปอยมากเลยหลายฝ่ายหนูก,ก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีในส่วนขอเพลงแต่และเพลงอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องรอดูนะคะยี่สิบเก้าซื้อบัตรแล้วก็ไปดูกันเถอะค่ะหนูไม่กล้าพูดเพาโดนสังง่งห้ามเพราว่าอย่าสปอยนะ <c oughs> ยสปอยนะก็เลยไม่รู้ว่าจะสปอยอะไรกลัวหลุดค่ะ ประสบการณ์จากการที่เราไปทํางานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาจะมีส่วนช่วยพวกเราในการรันโชในคอนเสิร์ตนี้มากๆค่ะเพราะว่าเหมือนทุกๆสเตจทุกๆที่ที่เราไปโชอะไรก็เป็นเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางของพวกเราก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตใช่แต่หนูเชื่อว,ว่าวันจริงยังไงก็ตื่นเต้นอยู่ดีวิธีคลายยังไงคะคือนบบต้งเยอะนะคะเดินเต้นอีกรอนเต้นเ,เราะ,ะ,ะว่า,วา เหมือนเหมือนพอเราไปในสเตจแต่ละสเตจใช่ไหมคะก็จะเป็นงานมีหลายศิลปินแต่พอเป็นคอนเสิร์ตของเราจริงๆแล้วเขามาดูมาซื้อบัตรเพื่อ<ช><ๆ>มาดูเราอย่างเงี้ยทำให้แบบเพิ่ม,มีความกดดัน <laughs> ใช่ค่ะ ดีใจ,ใจค่ะ,คะรู้สึกจริงๆรู้สึกขอบคุณมาตลอดเลยค่ะที่แบบว่าทุกคนแบบว่าให้การซัพพอร์ตแล้วก็การตอบรับของพวกเรามาอย่างดีเสมอค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกกันว่าพวกเราก็โชคดีมากๆเลยที่แบบว่าได้มีพี่พีสื่อที่น่ารักแบบนี้เนาะแล้วก็แบบว่ามีพี่พีแฟน่ะพี่ๆแฟนเพลงุ ที่แบบว่าคอยซัพพอร์ตเราไม่ว่าเราจะแบบว่าออกเพลงแนวไหนหรือว่าออกผลงานที่แบบว่ามันอาจจะแตกต่างจากเดิมไปอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบว่ามีทุกคนคอยซัพพอร์ตแล้วก็แบบว่าคอยผลักดันแบบว่าไม่ว่ามันจะเป็นทิศทางไหนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากมากจริงๆค่ะ S <S ไม่ค<อ>ิดไม่คมิดเ,เรียกได้ว่าเป็นเป็นความฝันค่ะ<ช>แบบว<ช>่า<ช>เป็นความฝันของผู้หลูทั้งสาคนเลยค่ะแบบคาพฝันไว้ตอน,นเด็กๆแล้วพอวันหนึ่งเราได้รู้ว่าโอเคทางคบบ้าบอกว่าเฮ้ยฟิกซี่จะมีคอนเสิร์ตนะเพราะเราก็รู้สึกเหมือนเหมือนได้ก้าวเข้าไปอยู่ในความฝัน <S <S จริงๆค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริง <S <S ๆแล้วแล้วแล้วมันจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละค่ะพวกหนูอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็อยาก อยากให้ทุกคนหลายๆคนทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้มาเจอกันที่คอนเสิร์ตค่ะก็ ฝากคอนเสิร์ตแรกของพวกเราพิกซี่ด้วยนะคะพิกซี่เทลส์คอนเสิร์ต c ว m e to ค i มท e l พิกซี่แลนนะคะสัญญาว่าจะทำเต็มที่นะคะยังไงก็รอเจอทุกคนในคอนเสิร์ตนะคะสามารถกดบัตรได้ในวันที่29นี้นะคะทางเอ่อคอนเสิร <concert> ์ตแอปพลิเคชันค่ะใช่ค่ะก็รอเจอทุกคนที่คอนเสิร์ตค่ะยังไงก็ฝากพวกเราพิกซี่ด้วยนะคะจากที่ t ันเดอร์ด m มนะคะทุกคน <laughs> ก็แฟนๆชาวจีนน่ารักมากค่ะแล้วก็เหมือนเวลาเราเล่นเกมอะไรอย่างนี้เขาก็มีอินเทอร์แอคที่ไนท์มากๆค่ะแล้วก็เขาร้องเพลงตามพวกเราได้แบบว่าหลายเพลงเขาร้องภาษาไทยได้ด้วยค่ะพี่ออก้เงา ค่ะจริงๆก็ดีใจค่ะพอตั้งแต่รู้แล้วว่าพอรูอ้ว่ามีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนเนี่ยก็ดีใจแล้ว mm. แล้วพอยิ่งแบบว่าได้ฟีดแบ克ที่น่ารักจากชาวจีนมากๆเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเติมไฟในการทํางานของพวกเรามากๆแล้วอีกอย่างเหมือนที่มาเบลพูดเลยว่า mm hmm. เขาร้องเพลงเวอร์ชั่นภาษาไทยได้ด้วยก็เหมือนแบบว่าเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื mm ่อ hmm. นของทีป๊อปด้วยที่แบบว่าเอ้ยได้ทําให้คนต่างประเทศเนี่ยได้มารู้จก mm ัก hmm. เพลงไทยมากขึ้น mm hmm. อะไรเงี้ยคะ่ะก็หวังว่าพวกเราพิกซี่ก็จะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองของวงการทีป๊อปนะคะช่วยผลักดันให้้ไไปดก ก่อนนี้ค่ะเขา้อมีการร้องเลยไหมเออดีใจมาก,ามากค่ะเป็นยังไงบ้างี่เ้อก็มันเป็นความปลื้มใจแล้วก็รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติจากเขามากๆค่ะเพราะว่าภาษาไทยของเราได้ไปอยู่ที่แบบประเทศจีนแล้วคนจีนสามารถร้องตามได้แล้วก็เป็นเพลงที่อา,อ,าาอ,าอาจจะเขาเรียกว่าไงคนจีนอาจจะร้องตามยากแต่ว่าเขาก็มีความเราเห็น ถึงในความพยายามของเขาที่จะร้องเป็นาภาษาไทยออกมาอะไรเงี้ยค um ่ะก like ็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวจีนมากๆค่ะเซสสเจสสิอาเห็นใวามดีใจ่งงานดีใจกันร้องไห้ใช่ค่ะไม่เคยเหมือนยังภาพฝันพิกซี่เยอะมากอยากไปต่างประเทศอยากร้องเพลงของเราที่ต่างประเทศอยากมีคอนเสิร์ตแล้วพอก้าวเล็กๆของเรามันแบบมันเติมความฝันของเราในแต่ละก้าวอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจร้องไห้ทุกทุกทุกก้าวที่ตโตเลยค่ะ จริงๆหนูรู้สึกว่าเขาน่ารักกันทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแบบว่าทั้งที่แฟนคลับแบบว่าที่ไทยด้วยหรือว่าที่ต่างประเทศด้วยเนี่ยแบบว่าขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราพิกซี่แล้วก็ซัพพอร์ตพวกเราพิกซี่แบบว่ามากๆเลยแบบว่าพวกเราพิกซี่ไม่มีทางมายินอยู่ตัวนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้แรงซัพพอร์ตจากทุกคนแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักกับเรามากๆจริงๆแล้วก็อยากจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปค่ะ สนามนมรับมีมีบ้างค่ะอันนี้มีติดต่อมาอีกหลายที่นะครับอย่าพิจารณาโอ้เราต้องรอติดตามค่ะปีนี้ค่ะปีนี้ปีนี้ค่ะมีมีไปเล่นเฟสติวัลที่ต่างประเทศค่ะแต่ว่ารายละเอียดก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคนไม่แน่ว่าจะมีมันก็มี้ะโอ้สาธุ